วันนี้ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงของการเตรียมงานอะไรหลายๆส่วนนะครับซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของ ข้อมูลภาพที่เรากำลังทำอยู่วันนี้อย่างเช่นเนี่ยเราจะเห็นรูปของ เป็นรูปโบราณนะครับอันเล่มนี้เป็นรูปที่เกี่ยวข้องกับคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะนะฮะซึ่งหลายๆภาพเนี่ยก็ยังไม่ได้ถูกเผยแพร่ไม่มีฟิล์มด้วยนะครับ ซึ่งเป็นภาพจริงทั้งหมดนะฮะ เป็นภาพ portrait ของท่านงานที่เกี่ยวข้องกับที่ บ้านบาทพิธีไหว้ครูซึ่งหลายๆภาพเนี่ยมันถูกนำไปใช้หลายๆที่นะครับนี่เป็นภาพของโรงละครพกาวลีนะฮะ รูปที่ทำบุญอะไรต่างๆเหล่านี้เรื่อยไปจนถึงเรื่องของรูปเล็กๆน้อยๆที่เป็นเรื่องของลูกหลานบ้านบาทนะฮะที่เราไม่เคยเห็นนะครับ
อืม
นี่รูปคุณยายโชติ
อืม
ท่านถึงแก่กรรมนะครับ นี่รูปวันไหว้ครูเราก็เห็นว่า อยู่กันยังไงอะไรกันยังไงนะฮะคุณปู่บุง ลูกหลานๆนี่ทาง
อืม
นานาตักนะครับ ไปจนถึงงานศพของท่านเลยนะฮะ งานศพของท่าน นี่ท่านตั้งศพที่บ้านบาทนะครับแล้วก็ นี่เป็นวันรดน้ำศพท่านนะฮะก็เห็นเรื่องต่างๆเหล่านี้ นะครับ เรื่องของพิธีศพต่างๆเหล่านี้ซึ่งแบบเนี้ยเราทำไว้หลายๆเล่มมากเลย นะครับอันนี้ก็เป็นรูป พระยาภูมิเสวินซึ่งก็ค้นพบใหม่นะครับประมาณ11รูปไหว้ครูที่คุรุสภานะฮะซึ่งเราก็สแกนไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ
อืม
นี่เป็นรูปละครช่อง4บางขุนพรหม นะฮะจะมีละคร ทีวีซึ่งอาจารย์บรรเลงอาจารย์คุณหญิงชิ้นหรือว่าใครก็ตามไปเป็นผู้กำกับอยู่นะฮะ นี่มีรูปนักดนตรีด้วยนี่มีรูปกำลังแสดงละครนะฮะ เล่มอื่นๆก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับดนตรีนาฏศิลป์ อะไรต่างๆเหล่านี้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีท่ารำต่างๆเยอะแยะมากมายนะฮะ แบบเนี้ย คือภาพถ่ายจริงซึ่ง ที่นำมาสแกนตอนนี้มีประมาณ1,000 กว่าภาพ เริ่มทำงานกันประมาณต้นสิงหาไม่ใช่ต้นสิงหาต้น กรกฎานะครับซึ่งได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ ส่งพี่ๆน้องๆมาช่วยกันในการสแกนภาพเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าขั้นตอนของการทำงานนี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วนะครับก็เป็นอาสาสมัครมาช่วยซึ่งทางที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็กรุณาส่งมานะครับเดี๋ยวพี่ เย็นขั้นตอนการทำงานของเราเป็นยังไงบ้างครับช่วยแนะนำหน่อย
ค่ะ ก็คือในแต่อัลบั้มเนี่ยเราก็จะดูเช่นอย่างอันเนี้ย เขาก็จะมีติดไว้อยู่แล้ว เราก็มาสแกนตาม แคปชั่นรูปที่มีไว้อะค่ะ แล้วเราก็ติด Post-it ว่าสแกนแล้ว พร้อมกับวันที่แล้วก็ชื่อโฟลเดอร์ แล้วก็จัดทำเป็นไฟล์ Excel เพื่อรู้ว่าในแต่ละวันเนี่ย เราสแกนโฟลเดอร์รูปอะไรบ้างอะค่ะ
อยากจะย้อนไปใหม่ก็นิดนึงก็คือว่า
จำนวนกี่รูป
นี่อย่างเช่นรูปที่เราลงมาอันนี้คือสแกนเสร็จแล้วนะครับ
สแกนเสร็จแล้ว
ก็ ลายมือหลังรูปทั้งหลายเนี่ยจริงๆก็คืออาจารย์มารินีสาคริกก็คือคุณป้าอีทเนี่ยเป็นคนนั่งเขียนอธิบาย ซึ่งใช้เวลาหลายเดือนเลยกว่าจะทำเสร็จนะครับ แล้วก็เมื่อได้รูปที่เป็นต้นฉบับแล้วมีเขียนอธิบายแล้วก็จะนำมาลงตรงนี้ ส่วนพี่เย็นกับน้องแววก็จะทำการสแกน ซึ่งก็จะ จัดเป็นกระเป๋าไว้นะฮะว่างานของวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ
อะไรนะคะคือ run ก็ run โฟลเดอร์ไปเรื่อยๆตามวันที่ก่อนค่ะแล้วก็อาจจะต้องไปจัดกลุ่มรูปภาพกันทีหลัง ค่ะ
ก็คือ โฟลเดอร์ของเราจะแบ่งเป็นวันที่เราทำงาน
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเขียนกำกับไว้เป็
ว่าเป็นรูปอะไร
นรหัสสั้นๆอย่างนี้นะครับซึ่งพอเราสแกนเสร็จแล้วได้ไฟล์แล้วก็จะอยู่ไฟล์จะอยู่ในคอมพิวเตอร์
ใช่ ค่ะ
ส่วนตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอาไปสลายอีกทีหนึ่งเอาไปจัดเก็บในลักษณะนี้ นะครับ นี้เป็นต้นนะครับ ว่าอันนี้คืองานของวันไหนนะครับ เพื่อที่จะสามารถหยิบจับดูได้นะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่สามารถที่จะเปิดดูในคอมพิวเตอร์ได้สะดวกนะครับ นี่ก็เป็นรูปที่บ้านบางนะครับ เป็นรูป คุณยายอึ้งชัชวาลจันเรืองแม่ของครูช่างนะครับ ที่เป็นรูปนาฏศิลป์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ จำนวนประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณพันเท่าไหร่คะ
พันกว่ารูปอะค่ะแต่ว่าอันนี้คือสแกนคำบรรยายหลังภาพไปด้วย
เพราะว่าด้านหลังของภาพบางทีมันมีรายละเอียดที่สำคัญ
ใช่
รายละเอียดใช่
ใช่
อาจจะเป็นรายละเอียดที่เขียนใหม่หรือว่าเป็นรายละเอียดที่ มีอยู่แล้ว
ใช่
ดั้งเดิมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
อ๋อแล้วก็เมื่อกี้ปัญหามีนิดนึงก็คือบางรูปเนี่ย
ปัญหา
ด้วยรูปภาพไซส์ขนาดเนี้ยค่ะเวลาสแกนก็จะเป็นไฟล์ PDF ก็ต้องมาแปลงเป็น JPEG กันอีกทีหนึ่งและบางส่วนที่ใหญ่เกินไปอย่างเช่นพวกอย่างนี้
อย่างภาพพวกนี้ใช่ไหม
อืมสแกนไม่ได้
นะคะนี่คือสแกนไม่ได้
อาจจะต้องถ่ายรูปทีหลัง
อือหือ ใช่ค่ะ
หรือเครื่องสแกนที่ใหญ่แต่มันก็ลำบาก
ใช่
นะเพราะเราวางแผนไว้ว่ารูปที่ใหญ่เกินไปหรือเอกสารที่มัน
ใช่ บอบบาง
เปราะบางก็จะใช้วิธีการถ่ายรูปไปนะครับ
ใช่ เพราะว่าก็จะมีค่ะอย่างรูปที่ บอบบางไม่สามารถสแกนได้ เช่นอันนี้
อ๋อมันอยู่ในเล่มอยู่ในเล่ม
เปราะบางอยู่ในเล่มจริงค่ะแต่ว่า
เราแยกออกมาไม่ได้
การแบบจะกางของเขาเนี่ยไม่เหมาะเพราะว่าอาจจะหลุดได้ใช่
เล่มมันจะฉีก อันนี้ก็อาจจะต้องคุยกับนักอนุรักษ์จริงๆว่าสุดท้ายมันถ่ายได้ไหมหรือมันสแกนได้ไหมหรือบางทีเขามีแบบนี้ก็คือว่าแยกออกมาก่อนเลย
ใช่ ใช่ก็คือแกะเล่ม
แล้วถ่ายแล้วก็เย็บใหม่ใช่แกะเล่มอะไรต่างๆเหล่านี้
ใช่ จริงๆแกะได้อะค่ะแต่ว่าเรา
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้
ยังก่อนดีกว่า
ไม่กล้าแกะ
<laughs> เอาไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวไอ้งานที่มันเป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณาไปอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยรูปเครื่องดนตรีเนี่ยอันนี้เป็นเซตของดร.เดวิดมอร์ตันที่บันทึกภาพไว้ที่บ้านบาทนะครับก็จะเป็นเครื่องดนตรีที่เราเคยเห็นในสื่อต่างๆเยอะแยะมากมายเลยในภาพยนตร์โหมโรงก็ใช้ระนาดอันนี้นะฮะ ของภาพถ่ายที่มาใหม่ชุดหนึ่งนะครับแต่ทีนี้
อ๋อค่ะ
ที่ น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือที่จริงเครื่องสแกนนี้มันสามารถสแกนฟิล์มได้ แต่ว่าโดยวิธีการเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไงเดี๋ยวเราลองดูว่า
มีค่ะเรามีรูปฟิล์มที่สแกนแล้วเป็นบางรูป
อ๋อเหรอฮะฮะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ซึ่งก็ ชัดเจน
เพราะเดี๋ยวเราต้องดูระยะเวลาทำงานเพราะว่าเราน่าจะมีเวลาทำงานถึงประมาณวันที่
19 สิงหา
19
19เราทำมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับพี่แวว
20ค่ะ
พี่แวว
20ค่ะ
พี่เย็นทั้งแววนะฮะทีนี้อย่างฟิล์มบางตัวเนี่ยโหมันกรอบ
อืมใช่ใช่ใช่
มันกรอบซะขนาดนี้ซึ่งอันเนี้ยบางทีพวกนี้อาจจะเดี๋ยวต้องมาคัดว่าอะไรที่มันอยู่ในความสามารถที่เราทำได้ อันนี้
อืม
แล้วก็บางตัวมันก็มีฟิล์มที่เป็นขนาดที่ ใหญ่ๆแปลก
อืม
ๆอะไรพวกเนี้ยซึ่งเดี๋ยวลองดูว่ามันมีเมาส์มีเฟรมอะไรที่มันทำได้บ้างนี้ นะครับ ซึ่งในฟิล์มต่างๆเหล่านี้หลายๆรูปเลยเนี่ย มันเป็นฟิล์มที่เราไม่เคยเห็นรูปต่างๆเหล่านี้มาก่อนนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย งานศพแม่ถ่ายโดยช่างของคุณ เจียบ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าเมื่อมันออกมาแล้วเนี่ย มันคือ
ที่เรา
ที่เราสแกนด้วยหรือเปล่า
ใช่
กำลังสแกนภาพเดวิดมอร์ตัน ซออู้คันนี้ครับก็เป็นซออู้ที่ใช้ในภาพยนตร์เรื่องโหมโรง เป็นฉากของนายสอนกำลังสีซอจีบสาวอยู่ ในเครื่องดนตรี บางชิ้นหลายๆชิ้น ที่สำคัญ พอหมดกระบวนการนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปอยู่ในลักษณะของดิจิทัลแล้วนะครับก็ ในปีหน้าก็หวังว่าจะเป็นเรื่องของการนำมาเผยแพร่ นะฮะ ใน วาระ 140 ปีของคุณครูหลวงประดิษฐไพเราะที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมปีหน้า นะครับแต่คงต้องรันทั้งปี เมื่อรูปลงไปแล้วก็จะต้องมาอ่านภาพกันอีกว่าแต่ละภาพนั้นมันคืออะไรอย่างนี้นะครับ